ช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเป็นอีกช่วงหนึ่งของเศรษฐกิจประเทศไทยที่มีอัตราการเจริญเติบโตภาคธุรกิจอุตสาหกรรมไปในทิศทางที่ดีขึ้น หลายกิจการขยายตัวก้าวหน้าและรุ่งเรือง และยุคนั้นเป็นยุคสมัยแห่งการแสวงหาของคนหนุ่มสาวหรือคนรุ่นใหม่ ภายหลังเรียนจบปริญญาตรี บางคนสะพายกระเป๋าบ่ายหน้าสู่หมู่บ้าน เพื่อค้นหาคำตอบ หาความหมายคุณค่าของชีวิต บางคนเดินทางเข้าสู่เมืองเศรษฐกิจ หวังเพียงเพื่อสร้างรายได้จากเงินเดือนที่งดงาม ชีวิตของโชติกาปลั่งกระโทกก็ไม่ต่างจากคนหนุ่มสาวเหล่านั้นที่ตัดสินใจเข้าทำงานในระบบเป็นมนุษย์เงินเดือน เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าจนกลายเป็นวิถีชีวิตที่คุ้นชิน แต่ยิ่งนานวันกลับกลายเป็นความจำเจกับชีวิตที่ไม่มีความหมาย ปัจจุบันเธออยู่กับงานที่เลือกแล้ว งานบริหารแปลงผักอินทรีย์และบริหารชีวิตของตัวเอง ที่นิคมเศรษฐกิจพอเพียงวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา
ก็เป็นคนเกิดที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็เรียนจบ ประถมเรียนจบประถมที่อำเภอโชคชัยอะค่ะแล้วก็ย้ายไปเรียนม.ต้นที่นครปฐมแล้วก็เข้ากลับมาเรียนม.ปลายที่กรุงเทพ แล้วก็ไปเรียนปวสที่ระยองค่ะ พอจบปวสก็ทำงานพักหนึ่งอะค่ะ ทำงานบริษัทญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะเป็นพวกวอลเกอร์ค่ะค่ะพักหนึ่งก็ไปเรียน ไปเรียนต่อปริญญาตรี สาขารัฐศาสตร์บริหารรัฐกิจนะคะ ค่ะของรามคำแหง ก็อยู่ในส่วนราชการที่จังหวัดชลบุรีอะค่ะเป็นเจ้าหน้าที่จัดเก็บรายได้ก็ทำงานประสานงานกับคนกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จัดเก็บรายได้จัดเก็บภาษีจัดเก็บรายได้ของอบตทั้งหมดนะคะที่บางแสน ตอนนั้นรู้สึกรู้สึกเบื่องานเนาะรู้สึกเบื่องาน เบื่อเบื่อชีวิตในเมืองเบื่อความวุ่นวายนะคะก็เลยเออเอาไงก็เลย ออกมาอยู่บ้านสักสองสามเดือนเนี่ยแหละค่ะพอดีมีรุ่นน้องที่จบเกษตรนะคะเขาได้ได้รับข่าวว่ามีโครงการ มีโครงการบ่มเพาะ คนที่จบเกษตรโดยตรงแล้วมีพื้นที่ของสปก.ให้ทำอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้พี่เขาก็มาเข้าโครงการเขากลับไปเขาก็เลยบอกว่าเออนี่มันมีโครงการแรงงานคืนถิ่นนะคะ มาแล้วอบรมเสร็จแล้วจะได้ที่ลองไปเอาไหมอย่างเงี้ยค่ะ ที่รัฐจัดการอบรมคน คนที่ไม่มีงานทำให้ให้มีการอบรมเฉยๆคราวนี้เขาบอกว่าคนที่อบรมแรงงานคืนถิ่นแล้วเนี่ยลองไปสมัครดูมันมีโครงการใหม่โครงการเกษตรกรรุ่นใหม่เป็นโครงการต่อเนื่องจากแรงงานคืนถิ่นนะคะค่ะก็เลยลงมาสมัครอบรมโครงการเกษตรกรรุ่นใหม่ดูค่ะ ก็ก็ด้วยพื้นฐาน พี่มีอาชีพทางการเกษตรด้วยเนาะคือลาออกก็คิดว่าตอนแรกอ่ะพี่มีที่ดินบางส่วนอยู่นิดหน่อยค่ะที่บ้านเป็นสมบัติของพ่อแม่ทิ้งไว้ให้นะคะ ก็พี่ๆเขาก็บอกว่าเอ๊ะที่ดินเรามีทำไมไม่ทำก็ก็ตรงนั้นก็จุดชนวนเหมือนกันว่าอยากให้เรากลับมาทำนาแบบเกษตรผสมผสานนะคะตอนแรกที่ลาออกจากงานก็คือตั้งใจมาทำตรงนั้นพอดีมีโครงการตัวเนี้ยเข้ามามันก็เหมาะมันก็แมทกันพอดีเลยค่ะ แต่พอเรามาอยู่วังน้ำเขียวเนี่ยเหมือนก็วิ่งวิ่งลอกสองที่ก็กลับไปทำนาด้วยแต่นาเนี่ยด้วยความตั้งใจตอนแรกคิดว่าจะทำผสมผสานพอเรามามีเนื้อที่ตรงนี้เวลาเรามันไม่พอที่จะไปดูแลรายละเอียดตรงนั้นมากค่ะก็ตอนนี้ก็ทำนาเป็นนาข้าวเชิงเดี่ยวอย่างเดียวเลยอยู่อยู่อำเภอโชคชัยค่ะอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยค่ะ
โครงการที่เธอพูดถึงนั้นคือโครงการสร้างและพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ภายใต้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดโอกาสให้คนทุกรุ่นทุกเพศทุกวัยที่มีใจต้องการทำการเกษตรกรรมเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติพร้อมกับมอบที่ดินสำหรับทำการเกษตรกรรมแม้ว่าการจับจอบขุดดินยกร่องเป็นแปลงเกษตรนั้นเป็นเรื่องยากสำหรับสาวทำงานในเมืองแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจอยากทำเกษตรอินทรีย์เพราะอยากมีสุขภาพที่ดีจากการบริโภคผักที่ปลอดภัยที่สำคัญต้องการเป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเองและความสุขใจก็เกิดขึ้นที่นี่ในที่ดินผืนเล็กๆของเธอ
เข้ามาอยู่ที่นี่ปี กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยพื้นที่ที่สปก.แบ่งให้เราเนี่ยเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเป็นพื้นที่รกร้างอะค่ะค่ะแล้วก็เอารถไถ มาปรับพื้นที่มาปรับพื้นที่ก่อนแต่ด้วยความตั้งใจนี่ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยนิดหน่อยค่ะค่ะด้วยความตั้งใจก็คือเป็นพื้นที่เกษตรผสมผสานนะคะเป็นไม้ผล เป็นผักเป็นไม้ระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะเป็นไม้ ไม้ที่ใช้ก่อสร้างไม้อย่างเงี้ยค่ะปลูกผสมผสานกันไปแต่แต่ เริ่มนี้ก็ค่อยๆค่อยๆทีละสเต็ปค่ะ ได้พื้นที่สองไร่ครึ่งค่ะ ด้วยด้วยพื้นฐานเนี่ยก็คือเป็นเกษตรกรเนี่ยแหละค่ะพ่อแม่เป็นเกษตรกรพื้นฐานมันก็มีเรื่องการเกษตรอยู่บ้าง ก็อยากทำพอได้พื้นที่แล้วมันมีความรู้สึกเออมันเป็นพื้นที่ของเราแล้วทำอะไรดีค่ะก็เลยตรงนั้นแหละมันก็จุดประกายให้เราอยากทำค่ะ มันก็เหมือนมีแรงกระตุ้นเรามากขึ้นอยากให้เราทำเกษตรนะคะ ด้วยด้วยด้วยหลายเหตุเนาะจากตอนที่เราเรียนนะเราก็เห็นเกษตรกรก็ทำเวลาเราไปดูชาวบ้านทำเนี่ยอุ้ยเราอุ้ยเหมือนสนุกมากเลยสนุกมากเลยอยากทำใช่ไหมคะคราวนี้พอมามีของเราเองก็ก็อยากทำแต่ว่า ก็มันมันก็มีบ้างเนาะอุปสรรคด้วยแล้วว่าเรามา เรามาเรามาไม่ได้มาจากแบบ แบบมีทุนทุนหนาเรามาแบบทุนบางๆใช่ไหมคะพอมาลงพื้นที่ตรงนี้ที่สปก.ให้เนี่ยมันเหมือนต้องต้องบุกเบิกพื้นที่ใหม่หมดเลยต้องปรับใหม่ต้องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะต้องมาวางแผนเรื่องแปลง พอเราทำได้จริงๆเราเห็นเกษตรกรที่เขาทำจริงๆมันก็เลยทำให้เราอยากทำเนาะพอทำจริงๆเราก็มามองอีกว่าเอ้ยตอนนี้ คน ทั่วไปน่ะ หันกลับมากินผักกันเยอะเนาะ หันกลับมาเรื่องการดูแลสุขภาพกันเยอะ หันกลับมาเรื่องธรรมชาติกันเยอะมากเพราะว่า ตอนนี้สภาพธรรมชาติ มันไม่เหมือนเหมือนเมื่อก่อนเนาะมันไม่ได้ดีมันไม่ได้ มันไม่ได้สมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนอะคนก็หันช่วยกันหันกลับมาดูน่ะ แต่คราวนี้พี่ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะหันกลับมาเรื่องเรื่องของธรรมชาติด้วยค่ะ คราวนี้อย่างเรื่องในแปลงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของผักไปมันมันก็ หนึ่งแหละเรื่องสุขภาพเนาะถ้าทำผักทำอะไรของพี่มันเป็นผักไร้สารคือไม่มีเคมีทุกขั้นตอน หนึ่งแหละก็มองที่ตัวเองว่า เราปลูกเนี่ยแค่กินเองก่อน สุขภาพเราดีขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องไปกินของตลาดที่มันมีเคมีเยอะๆเราทำเองเราเห็นว่ามันมีเคมีหรือไม่มีเคมีใช่ไหมคะ พอเรากินเหลือก็อาจจะได้แจกแขกเพื่อนอะไรที่มาเยี่ยมเราอะค่ะค่ะ อยู่ได้ตอนแรกนี่ทางสปก.แบ่งพื้นที่แปลงหน้าให้คนละหนึ่งหนึ่งหนึ่งไร่เหมือนกันค่ะตรงนี้มันยังไม่มีระบบน้ำ ก็อาศัยไปทำอยู่แปลงหน้าก่อนหนึ่งไร่พี่ก็จะลงเป็นผักเมืองหนาวกับพวก watercress นะคะตอนนั้นกระแส watercress มันมันแรงอยู่พี่ก็ไปทำ watercress ขาย ค่ะปลูก watercress ก็จะทำส่งที่สหกรณ์บ้างมีลูกค้ามาเอาที่แปลงบ้าง ค่ะมันก็ทำให้เรามีกำลังใจเนาะพอปลูกเสร็จแล้วมีลูกค้าวิ่งเข้ามาเอาถึงเราเลยอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปวิ่งหาตลาด รายได้จากทางอื่นตอนนั้นไม่มีค่ะปีแรกไม่มีรายได้จากทางอื่นอยู่ได้ค่ะอยู่ได้มีเงินใช้มีเงินเก็บนิดหน่อยมีเงินเก็บนิดหน่อยเพราะว่าหนึ่งเราอยู่ในพื้นที่เนี่ยพอเราปลูกผักกินเองใช่ไหมคะคือด้วยว่าพี่ทำนาเองด้วยใช่ไหมหนึ่งแหละข้าวไม่ต้องซื้อเลย หรือว่าญาติญาติที่มาเยี่ยมจากจังหวัดนู้นจังหวัดเนี้ยเขาก็จะมีข้าวมาปันกันเอาข้าวมาแบ่งกันค่ะเขาจะเอาข้าวมาฝากหนึ่งข้าวเราไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะสองเราอยู่ใกล้น้ำเรามีระบบน้ำน้ำก็ไม่ต้องซื้อ สาม อ่าเรามีผักกิน ในครัวเรือนเนี่ยค่ะ เราปลูกอะไรนิดอะไรหน่อยไม่จำเป็นต้องไปซื้อผักเลยค่ะ ก็อาจจะซื้อพวกน้ำมันพืชพวกนี้ค่ะพวกน้ำมันพืชพริกเราก็ปลูกมะเขือเราก็ปลูกผักสวนครัวนี่ปลูกปลูกอนละกอสองกอสามกอเนี่ยค่ะมันก็จะได้กินรายจ่ายน้อยรายจ่ายน้อยมาก รายจ่ายก็จะเช่นน้ำมันรถยนต์เนี่ยจ่ายบ้างใช่ไหมคะน้ำมันพืชเนี่ยจ่ายบ้างมันเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้แต่ว่าพวกอาหารนี่แทบจะไม่ได้ซื้อเลย เกษตรกรก็จะตื่นแต่เช้านะคะจะตื่นแต่เช้าก็ตอนเช้าๆเลยนี่มารดน้ำคือที่วังน้ำเขียวเนี่ยถ้าตอนเช้าๆเนี่ยบางสภาวะอากาศมันจะมีหมอกเยอะค่ะ <coughs> ก็จะมารดน้ำล้างหมอก เพราะว่าผักเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนหมอกตอนเช้าๆถ้าไม่ได้ล้างเนี่ยมันจะเป็นเขาจะเรียกลาน้ำค้างนะคะค่ะแต่ว่าโดยปกติกิจวัตรประจำวันของเกษตรกรเนี่ยก็คือตื่นเช้ามาก็จะมารดน้ำกันแต่เช้าเลยค่ะ พอรดน้ำเสร็จสายๆ ก็จะเบรกกินข้าวใช่ไหมคะถ้าแดดร้อน อ่ารดน้ำเสร็จช่วงพอกินข้าวเสร็จเนี่ยสายๆก็อาจจะมีถ้าถ้าเกิดว่ามีการปลูกผักแต่ภาษาภาษาเกษตรกรเขาจะเรียกว่าแต้มนะคะแต้มก็คือการเอาก้าเอาเบี้ยเอา ก้าก็คือเบี้ยค่ะเอาเอาเบี้ยผักเล็กๆเนี่ยค่ะมาลงแปลงคือการปลูกนะคะก็เรียกว่ามาแต้มผัก ค่ะ พอแต้มผักเสร็จถ้าแดดมันร้อน ผักมันจะมีอาการเหี่ยวใช่ไหมคะก็จะเข้าร่มค่ะจะเข้าไปอยู่ในร่มกิจกรรมในร่มก็จะมีการเพาะเบี้ยค่ะเพาะกล้าก็คือเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยค่ะมาหยอดลงถาดตอนแดดร้อนๆนะคะค่ะพอสักบ่ายสามบ่ายสี่โมงแดดเริ่มอ่อนละก็จะออกมาทำกิจกรรม ปลูกต่อแต้มแต้มแต้มกล้าต่อค่ะแล้วตอนเย็นๆก็รดน้ำอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้ถ้ามันก็จะผักเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นหลายหลายรุ่นนะคะในหนึ่งแปลงเนี่ยอาจจะมีกำลังเล็กๆที่เพิ่งลงวันนี้แล้วก็มีอันนึงหนึ่งสัปดาห์แล้วก็รดน้ำอันนึงพร้อมที่จะตัดแล้วก็อันนึงคือแปลงโล่งๆเราพักแปลงไว้ค่ะฆ่าเชื้อ บางคนตื่นเช้ามาถ้ามีออเดอร์ผักใช่ไหมคะออเดอร์ผักอย่างที่นี่ถ้าส่งประจำจำกันเลยทุกวันเนี่ยก็จะมีสหกรณ์ที่จะต้องส่งจันทร์พุธศุกร์ ยกตัวอย่างของสหกรณ์เนี่ยก็จะตัดกันพอรดน้ำเสร็จก็จะตัดผักต่อเลยสำหรับกิจกรรมตัดผักนะคะ คนถ้าไม่มีตัดผักก็จะก็จะปลูกกล้าแบบนี้ค่ะจะจะแต้มจะเพาะจะจะแต้มนะเอาเป็นภาษาเกษตรกรนะจะแต้มผัก หรือแล้วก็บางทีเนี่ยกิจกรรมมันมันมันก็จะมีเพื่อนๆหรือว่ามีกิจกรรมกลุ่มใช่ไหมคะตอนเย็นก็อาจจะรดน้ำอะไรเสร็จก็อาจจะมานั่งคุยกันสนุกสนานเฮฮาค่ะแปรรูปผลผลิตผักในแปลงส่วนใหญ่พี่ก็จะไปแปรรูปเป็นสลัดชุดนะคะทำสลัดชุดขาย ของเราก็จะมีทำผลิตน้ำสลัดเองใช่ไหมคะค่ะผลิตน้ำสลัดเองแล้วก็ผักบางส่วนที่มันตกเกรดอย่างเช่นลูกค้าต้องการสมมติเขาเขาเขาขอไซส์มาเช่นขอไซส์สามขีดนะอันที่มันไม่ได้ไซส์เขาเนี่ยเราก็จะเอามาแปรรูป บางคนก็อาจจะขายส่วนตัวคือระบบกลุ่มการแปรรูปตอนนี้เรายังเรายังไม่ไม่สมบูรณ์นะคะค่ะ ก็จะออกไปขายกันส่วนตัวบ้าง หรือว่ามีออเดอร์สั่งเข้ามา อย่างเช่น ตอนนี้ของพี่ก็มี ส่งที่ศูนย์ส่วนราชการนะคะ เป็น เดลิ ประมาณว่า เดลิเวอรี่ ป่ะ อาทิตย์ละ อาทิตย์ละหนึ่งสัปอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ถ้าปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย เอาเป็นเรื่องราคาก่อน สมมติว่า ตอนที่เราปลูกเนี่ยโอ้ยราคาดีมากเลย เพื่อนบ้านไปขายโอ้ยดีมากเลย แต่แต่พอเราไปขายเนี่ย มันอาจจะถูกลงมาอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ เป็นไงคะทุนที่เราลงไปมันก็จบแล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าปลูกพืชแบบนี้ค่ะ แบบอินทรีย์แล้วก็ผสมผสานเนี่ย ถ้าสมมุติว่าพี่ปลูก สมมติปลูกผักนะคะอ่ะปลูกถั่วปลูกผักบุ้ง ปลูกแครอทปลูกผักสลัดปลูกหลายๆตัวใช่ไหมคะวันนี้พี่เอาแครอทไปขายตลาดอุ้ยวันนี้แครอทราคาตก แต่ว่าผักสลัดราคาแพง มันจะเอื้อกันนะคะมันจะอุ้มกันในแปลงเกษตรอินทรีย์นี้ปลูกได้ทุกชนิดพืชเลยค่ะทั้งไม้ผลไม้ยืนไม้ต้นไม้ ไม้เขาเรียกไม้อะไรคะไม้ไม้ระยะยาวแบบไม้ใช้สอยใช่ไหมคะไม้ใช้สอยก็ก็ทำได้ในหมายถึงว่าในแปลงเกษตรอินทรีย์นะคะปลูกไม้ใช้สอยปลูกไม้ระยะกลางปลูกไม้ระยะสั้นปลูกพืชผักนี่ปลูกได้หมดเลยค่ะในในแปลงเกษตรอินทรีย์แต่บางทีเราก็อาจจะแบ่งเป็นโซนก็ได้อย่างเช่น ผักที่เราปลูกไว้กินเนี่ยบางทีบางชนิดมันอาจจะไม่ชอบร่มไม้ใช่ไหมคะเราก็อาจจะทำให้มันอยู่กลางแจ้งซะแต่บางชนิดที่มันชอบร่มไม้เนี่ยเราอาจจะปลูกปลูกพืชหลายๆอย่างในในในไม้นั้นได้ค่ะเช่นเราปลูกไม้ใช้สอยก่อนแล้วต่อมาก็เป็นไม้ระยะกลางแล้วก็ปลูกผักที่มันอยู่ใต้ร่มเนี่ยค่ะได้ค่ะได้ เกษตรอินทรีย์ไม่จำเป็นต้องต้องเป็นเชิงเดี่ยวค่ะปลูกปลูกได้ทุกชนิดพืชเลยค่ะ
นับตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในที่ดินที่สปก.มอบให้ ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างเปล่าขนาด สองจุดห้า ไร่ เธอเตรียมใจมาพบกับความลำบาก และแม้ว่าเธอจะมีพื้นฐานการทำเกษตรมาบ้าง แต่ก็ไม่ง่ายเลยสำหรับสาวทำงานออฟฟิศ จากมือที่จับปากกา กลายเป็นหยาบกระด้าง จากการจับจอบและถอนหญ้าที่แปลงผักทุกวัน แน่นอนว่าเธอมีความสุขกับการบริหารแปลงผักอินทรีย์ มีเพื่อนเกษตรกรที่มีอุดมการณ์เดียวกัน มีคำกล่าวว่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และต้องพึ่งพาอาศัยธรรมชาตินั้น เห็นจะเป็นความจริงที่สุดณที่แห่งนี้
ตอนแรกๆที่เริ่มมีป่าชุมชนก็จากที่เราไปไปทำมาในโครงการของสปก.เนาะมันก็จะมี อ่าพอไปทำแปลงหน้าเนี่ยมันก็จะรู้จักคนใช่ไหมคะ แล้วเราเราเรามีเรื่องการตลาดใช่ไหมคะเราก็บอกอ่าสมาชิกที่ทำอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็เขาจะไม่เป็นเรื่องตลาดเขามีแรงปลูกแต่เขาไม่มีเรื่องตลาดใช่ไหมคะเราก็เลยเข้าไปทำเรื่องตลาดให้เขาก็รู้จักกันรู้จักกันคราวนี้พอมีเรื่องป่าชุมชนเข้ามาเนี่ยเราก็จะไปมี ไปชวนกลุ่มพี่ๆที่ทำผักด้วยกันเนี่ยค่ะมาร่วมกิจกรรมป่าชุมชนตอนแรกๆก็ มีงบสนับสนุนมาจากสปก.ก่อนเนาะแล้วก็ให้ไปประชุมไปประชุมกันแล้วก็ แบ่งกรรมการเป็นโซนๆนะคะคนกรรมการโซนหนึ่งโซนสองโซนสามโซนสี่เป็นใคร แล้วก็ได้มีองค์ประกอบทางสวนลุงโชคเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเรื่องเรื่องนี้ค่ะทางพี่ก็เข้าไป ไปไปช่วยนะคะไปช่วยเรื่องแรง ทางพี่ชัยชนะก็รับมาแล้วก็ทางพี่ก็จะประสานกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะให้ช่วยกันอย่างเช่นของพี่เนี่ยก็อาจจะรับผิดชอบเรื่อง อาหาร พี่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาหารเป็นหลักเลยเวลามีสมาชิกมาเวลามีเพื่อนๆมาปลูกป่าหรือว่าเวลามีกลุ่มมาปลูกป่าเนี่ยพี่ก็จะดูแลเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องประสานงานกับเพื่อนๆแล้วโซนพี่อยู่เนี่ยเป็นโซนสี่มีพี่ชัยชนะเนี่ยค่ะเป็นประธานกลุ่มป่าชุมชนแล้วก็เป็นประธานกลุ่มกลุ่มทั้งหมดของในนิคมเนี่ยค่ะ
เราก็เน้นในการปลูกป่า ทำป่าชุมชนทำป่าต้นน้ำ
ฝายต้นน้ำ
ในบริเวณของนิคมเศรษฐกิจพอเพียงของพวกเราเนี่ยค่ะประมาณเนื้อที่ประมาณ
ทั้งหมด
สองพัน ไร่ค่ะ
แต่พวกเรามาตามโครงการสร้างและพัฒนาเกษตรรุ่นใหม่ แล้วก็มาอยู่รวมกัน แล้วก็มองสภาพว่าเออสภาพภูมิศาสตร์น่าจะมีการเพราะเดิมตรงนี้มันเป็นป่าป่าเสื่อมโทรม
แต่ไม่มีบัว
พวกเราก็เลยมารวมตัวกันคิดว่าเออน่าจะมีการรวมกลุ่มเพื่อจะปลูกป่าเพื่อสร้างป่าต้นน้ำ แล้วก็คืนความชุ่มชื้นให้กับธรรมชาติ เริ่มจริงเริ่มมาตั้งแต่ปีห้าสามนะ ทำเรื่อยๆมาก็เริ่มจากเล็กๆน้อยๆรวมๆกันมาค่อยๆรวมกันมาเรื่อยๆมันก็เป็นธรรมชาติของการทำงานมันต้องมีคนค้านแล้วก็คนเห็นด้วยรวมกันนะคะก็มีบ้างแต่เราก็ ค่อยๆก้าวทีละก้าวเล็กๆน้อยๆเริ่มมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็คือถือว่า ประสบผลสำเร็จณจุดนี้
การเกิดความตระหนักเรื่องการพึ่งพาธรรมชาติและการเรียนรู้จากเครือข่ายจัดการทรัพยากรธรรมชาติตลอดจนสั่งสมประสบการณ์ก่อเกิดการสร้างกลุ่มเพื่อดูแลและจัดการป่าชุมชนภายใต้ชื่อกลุ่มอนุรักษ์นิคมเศรษฐกิจพอเพียงวังน้ำเขียว
พอเรามาเป็นเกษตรกรเนาะ เราก็มาอยู่กับป่า แต่ว่าเป็นป่าถึงจะเป็นป่าที่ ไม่ค่อยจะมีต้นไม้มากนักแต่ว่า เราก็มาทำมาหากินที่นี่นะครับ ทำมาหากินที่นี่แล้วทีนี้ ประกอบกับ ที่เราเนี่ย ไม่เคยทำอาชีพการเกษตรมาก่อน นะครับ พอเรามาทำการเกษตรเองเนี่ยถึงเราจะเริ่มเปลี่ยนอาชีพมาไม่กี่ปี ทีนี้เราพอมาทำการเกษตรมันมี สิ่งที่จะต้องเจอก็คือเรื่องของธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อม เกษตรนี่ต้องพึ่งพา ธรรมชาตินะครับ แล้วรอบๆตัวมันก็เป็น สิ่งแวดล้อมที่โดนทำลายนะฮะ ธรรมชาติโดยโดนทำลายไป กลางวันนี้แดดจะร้อนมากอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ ทีนี้เราก็เลยรวมกลุ่มแล้วก็พูดคุยกัน กับเพื่อนๆคนรู้จักกันเพื่อนพี่น้องนะ ว่าเรามาอยู่ที่นี่ เราทำมาหากินที่นี่ใช้ชีวิตที่นี่เราน่าจะ ทำอะไรให้ที่นี่บ้าง ฉะนั้นสิ่งที่น่าทำที่สุด ที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้าง สิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นซึ่งก็คือการปลูกต้นไม้นี่แหละ การปลูกต้นไม้การสร้างป่ากลับคืนมาเพราะว่าตรงนี้เดิมทีมันเป็นป่า อ่าแล้วก็มันเป็นต้นน้ำด้วย สิ่งที่เราทำที่นี่ เรา ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเรา มากนักผมมองนะครับเพราะว่า อย่างฝนตกมาเนี่ยน้ำจะไหลลงสู่ข้างล่างอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ เราก็มองว่าถ้ามีป่ามีต้นไม้เยอะๆเนี่ย มันก็จะช่วยชะลอ ให้น้ำเนี่ยไหลลงข้างล่างน้อยลงซึ่งก็อาจจะไม่เกิดน้ำท่วม กิจกรรมนี้เราจะมีตลอดปีนะครับ อย่างเข้าหน้าฝนเนี่ยเราก็จะปลูกต้นไม้ นะครับ พอหมดฤดูฝนพอเข้าหน้าหนาวเนี่ย เราก็จะทำฝายชะลอน้ำกัน ครับที่นี่มันเป็น หุบเขาเป็นมีภูเขาเยอะและมีร่องน้ำเยอะ นะครับเราก็ไปทำฝายชะลอน้ำเพื่อจะ ดักเก็บน้ำเอาไว้ พอปลายฝนเนี่ย น้ำในร่องมันจะค่อยๆไหล พอไปถึงฤดูหนาวหมดฤดูหนาวเนี่ย มันก็จะไหลหนีหมดเลย โดยที่ไม่เหลือน้ำเอาไว้แม้แต่หยดเดียวนะฮะ ทีนี้เราก็ไปทำฝายชะลอน้ำเอาไว้เพื่อที่จะ กักเก็บน้ำสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่าแล้วก็สัตว์ป่าได้กินด้วยนะครับพอเข้าฤดูแล้ง เราก็จะดับไฟป่ากันที่นี่จะมีไฟป่าไหม้ทุกปี นะครับ เกิดจากคนนี่แหละคนเป็นคนเผา ครับเราก็ดับไฟป่าระวังไฟป่าแล้วก็สำรวจกล้าไม้ที่เราปลูก ตรงไหนที่มันไม่น่าจะรอด ถ้าเราพอที่จะเอาน้ำไปรดมันได้ เราก็ช่วยกัน
จากเดิมที่ที่ที่คุณป้ามาอยู่ที่นี่นะคะ มันก็จะเป็นเขาหัวโล้นซะส่วนใหญ่ หลังจากที่เรามีการอนุรักษ์ให้ให้มีการปลูกป่าเพิ่มมากขึ้น แล้วมีคนที่มาดูแล เนื่องจากการปกติทุกปีจะมีไฟไหม้ ในกลุ่มอนุรักษ์นี่ก็จะไปคอยดับไฟ ที่ไม่ให้ไหม้ เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่นี่ส่วนที่เขาทำการทำปศุสัตว์เขาก็จะเผาป่าเพื่อที่ต้องการให้หญ้ามันขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นต้นไม้มันก็ต้องถูกเผาไป หลังจากที่เรามีการรณรงค์กันที่ตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเนี่ยพวก พวกน้องๆก็จะวิ่งไปช่วยกันดับไฟ ป่าก็เริ่มมีมากขึ้น ความเขียวที่เกิดขึ้นที่นี่ก็มีมากขึ้น ตอนนี้มีประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นแล้วค่ะ จากที่มันเคย แห้งแล้งจากที่ไม่เคยมีต้นไม้ค่ะ
ชีวิตที่ผ่านประสบการณ์งานมาหลายอย่างที่สุดผืนดินที่นี่ทำให้เธอค้นพบคำตอบของชีวิตที่ยั่งยืนและมีคุณค่ากับการทำเกษตรอินทรีย์
ก็ผ่านผ่านมาหมดเนาะระบบโรงงานก็ผ่านระบบราชการก็ผ่านหรือว่าสัมผัสกับ สังคมเมืองเยอะแยะมากมายก็ผ่านมาแล้วเนาะก็คิดว่าน่าจะจบที่เกษตรอินทรีย์คิดว่านี่แหละมันมันเป็นตัวตนแล้วแหละ ค่ะ อืม ถึงว่าจะไม่มีที่ตรงนี้เนาะ ก็คิดว่าน่าจะไปเป็นเกษตรอินทรีย์ที่อื่นตลอดชีวิตแหละเพราะว่ามันเป็นความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติที่ได้อยู่กับเกษตรอินทรีย์ ที่ได้ ให้ให้สุขภาพตัวเองดีอะเนาะ ไปอยู่ในเมืองไปสู้รบอะไรมากมายมันทำให้สุขภาพทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตแหละมันเสียไปเรื่อยๆตอนนี้เราหันกลับมาทำเกษตรอินทรีย์เราอยู่กับธรรมชาติเนาะพี่คิดว่าโอ้ยมันมันได้อะไรเยอะแยะกลับมาเลย
ค่ะ
จ้ะแต่ก็คิดว่าน่าน่าจะนี่แหละคือชีวิตที่แท้จริง น่าจะน่าจะจบที่เกษตรอินทรีย์ค่ะมันมันมีความสุขจริงๆนะ